สวัสดีครับ Harper's BAZAAR Men ผมมาย ภาคภูมิครับ ผมนิยามตัวเองว่าแต่งตัวจะมีความคลาสสิกบวก western เป็นหลัก อันนี้คือเป็น safe zone สไตล์ของเรา อะไรที่มีความคลาสสิกความวินเทจผสมหน่อยเนี่ยมันมันค่อนข้างจะ safe เวลาเราไปในที่ต่างๆ detail ตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้น อันนี้คือแบบ safe zone นะ แต่ว่า once ที่เราต้องไปงานที่มันอยากสนุกขึ้น เราก็หาอะไรที่มันสนุกขึ้น อยากวัยรุ่นขึ้นคลาสสิกอาจจะไม่ใช่คำตอบก็จะวิ่งไปอะไรที่มัน street เป็นต้นนะครับ ผมชอบ overall ที่มันประกอบเป็นคอลเลกชันนี้นะ แต่ถ้าต้องเลือกสักอันหนึ่งผมเลือกชุดที่มันมีความคล้ายๆสูทแต่ข้างล่างเนี่ยเป็นกางเกงที่มีความเป็นจีบจีบ flare ๆออกไปอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าตอนที่แขวนมันโดดเด่นละพอมาใส่ตัวเราแบบเฮ้ยมันสวยมากเลยนี่หว่า ผมเลยชอบตัวนั้นครับ รู้สึกยังไงที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Dior นะครับ รู้สึกดี รู้สึก happy แล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ซึ่งมัน turn กลับมาเป็นความสุข summer นี้มี plan จะไปไหนหรือเปล่าใช่ไหม เตรียมตัวเป็นหลักเลยสำหรับงานคอนเสิร์ตเดี่ยวในช่วงช่วงไตรมาสที่ สอง ประมาณนั้นเนาะยังบอกวัน exactly ไม่ได้ แล้วก็เตรียมสำหรับงานพิเศษอื่นๆด้วยระหว่างทาง ช่วงนี้มีโปรเจกต์เยอะมากสำหรับตัวผมเองมาย ภาคภูมิ แล้วก็กับ Be On Cloud Be On Cloud Music ฝากด้วยนะครับ รู้สึกตื่นเต้นไหมกับ Be On Cloud Music ใช่ไหมก็มีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนคลับ ผมไม่เรียกว่าตื่นเต้น ผมเรียกว่ามันคือการ challenge บางอย่างในการทำ Be On Cloud Music เพราะว่าจริงๆ แล้วผมว่ามันเป็นเรื่องที่สนุก เป็นเรื่องที่เราเองจะได้รับอะไรใหม่ๆ และได้ให้อะไรใหม่ๆ กับวงการทั้งเพลงแล้วก็กับตัวเราเองเนี่ยผมว่ามองเป็นเรื่องของการ challenge มากกว่า แต่ไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไร มันมีโปรเจกต์ที่เราเตรียมอยู่ครับ โดยเฉพาะคอนเสิร์ตเดี่ยว จริงๆ คอนเสิร์ตเดี่ยวมันค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะท้าทายเลยสำหรับผม เพราะว่ามันมันคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกอะครับ ฝากอะไรถึงแฟนๆ ใช่ไหมครับ ก็ขอบคุณก่อนเลย ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกัน บางคนรู้จักผมมาเป็น สิบ กว่าปี ก็ยังอยู่ บางคนอาจจะเพิ่งรู้จักกันไม่นาน แต่ก็ส่งกำลังใจดีๆ ผ่านทั้งโซเชียลมีเดียต่างๆ ทั้งการไปเจอทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศ ผมว่าทุกพลังงานที่เราได้ give แล้วก็ take กันเนี่ย มันเป็นอะไรที่พิเศษแล้วก็วิเศษมากนะกับการที่เราได้มาอยู่ตรงนี้ ได้มาเจอกันและกันขอบคุณมาก Thank you so much.
นอกจาก Be On Cloud Music ตอนนี้ก็แน่นอนครับที่ประกาศไปแล้วมีซีรีส์เรื่อง Shine หรือ Shine คิดว่าจะเป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งที่จะได้เห็น part part หนึ่งระหว่างการที่เราแสดงคู่กับอโปในอีก way หนึ่งที่ KinnPorsche อาจจะไม่ค่อยได้เห็น ผมเชื่อว่าจะมีอะไรเจ๋งๆ อยู่ในนั้น บทที่ capture ต่อจากภาพยนตร์เรื่องแมนสรวงครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตาม Harper's BAZAAR Men เดือนมีนาคมนี้ด้วยครับ ติดตามกันนะครับ